ได้เต็มอ่ะ คือใจค่ะ ว้ายเหมือนลุงจริง คุณวันตีเลย ลงเข้าไปอ่ะ โอ๊ย นี่เป็นหนัง นี่นะ เขาไปใช่หรอ
ล้อมถ่ายสูงถ่ายมุมสูงจะได้หมดอ่ะ
ถ้ามีใส่อีกข้างนึงคือจะขนพายกระเป๋าแบบนั้น วิดีโออะ มีเฟซเป็นแบบกูเนี่ย ถ่ายเลยวิดีโอ
โอ้ยอย่าเล่นใส่เป็นภาษา
ดูนะครับว่าสองคนนี้ใครหัวล้านกว่ากัน
บีบไม่แคร์ครับ โอ้ยพี่ค่ะ
ความสวยมากสองคนนี้
โซลาร์เซลล์อ่ะ
เด็กติดโทรศัพท์ โอ้โห <laughs> ให้ถ่ายเอานี่ตีนใคร
ต้องผักก็ได้
<laughs>